สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูอยากกินหมูแดดเดียวต้มกะทิ เมนูไทยๆในน้ำกะทินัวๆละมุนละมุน โอ้โห ฟินมาก เปิดสำรับอาหารโบราณหารับประทานยาก แต่ทำง่ายมากเวอร์ พร้อมแล้วมาจดสูตรกันเลยค่ะ โดยเริ่มจากการซอยหอมแดง ซอยใบมะกรูด จากนั้นเรามาเริ่มลงมือทำกันค่ะ วันนี้เจ๊ใช้หม้อดินกับเตาถ่านให้เหมาะกับความโบราณของเมนูนิดนึงนะ เทหัวกะทิลงในหม้อ ตามด้วยน้ำเปล่า ตั้งให้กะทิพอเดือดนะ จากนั้นใส่หมูแดดเดียวลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอมแดง ใบมะกรูด อันนี้เจใส่แบบเป็นใบนะ บีบเล็กน้อยให้ได้กลิ่นหอมของใบมะกรูดชัดขึ้นค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว เกลือ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี ตั้งให้น้ำเดือดสักครู่ ตบท้ายด้วยพริกขี้หนูสวน ใบมะกรูดซอย เสร็จเรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟกับเมนูหมูแดดเดี่ยวต้มกะทิ เมนูไทยโบราณ รสชาติกลมกล่อมละมุนลิ้นจากกะทิ วัตถุดิบไม่เยอะทำง่ายมากเวอร์ แชร์ความปัวปังให้ป้าข้างบ้านวิ่งมาถามว่าเราทำอะไรไปเลยจ้าสาว ทำตามกันนะจ๊ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ